ถ้างั้นในช่วงนี้ครับที่ AI มันเข้ามาอินเทอร์เน็ตทุกคนโอ้โหมีกันหมด
อือฮึ
ข้อมูลเต็มไปหมดแล้วก็เร็วด้วย
อือฮึ
เรายังใช้การวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานได้อีกไหมครับ
อ๋อใช้ได้แน่นอนครับนะเรายังเห็นในหลาย ๆ ตลาดที่ยังไม่มีประสิทธิภาพอยู่ InnovestX เนี่ยเราใช้ AI เยอะมาก แต่เราก็ยังต้องใช้คนที่มีความรู้มีประสบการณ์เนี่ยมาช่วยดู เรามีความสามารถที่จะจ้างนักวิเคราะห์เก่ง ๆ ดูหุ้นทั่วโลกได้ไหมฮะอาจารย์ไม่ต้องคิดเลยฮะหุ้นทั่วโลกมีเป็นหมื่นเป็นไปไม่ได้เลย
ใช่ครับ
ที่เราจะจ้างนักวิเคราะห์เก่งขนาดนั้นมา cover ได้ทุกตัว
cover ได้ทุกตัวขนาดนั้นครับ
เราเอาเวลางบออกมันจะมีความเห็นของผู้บริหารนะรวมถึงการชี้แนะอะไรต่างๆ
ครับ
เรา feed เข้าไปหมดให้มันเรียนรู้ แล้วเราก็prompt มันว่าเราอยากให้มันวิเคราะห์อะไรบ้าง 1 2 3 4 5 แล้วก็ปรับจูน เพราะฉะนั้นมันกลายเป็นเครื่องกรอง เครื่องคัดกรองอย่างละเอียดเลยฟุบออกมานะเราก็จะได้หุ้นที่อยู่ในข่ายที่เข้าตาเรา เราเห็นความสำคัญของมัน แต่เรายังเชื่อว่าไม่สามารถปล่อย autopilot